สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสาย Astro Tarot วิ่งนะคะ พลังงานบวกมาให้อีกแล้วเช่นเคย Energy นี้เป็นราศีต่อมานะคะ ก็ใครที่รอคอยอยู่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่รอนะ พอดีว่าไข่เพิ่งกลับมาจากทริปที่เป็น fourth of July หรือเป็นทริป วันวันวันชาติอเมริกานะคะ แล้วก็คลิปที่ลงลงให้ที่ทยอยลงทยอยทยอยลงให้คือเป็นคลิปที่อัดไว้ให้ หลายๆคลิป อืมเพื่อให้มันมีมีลงได้ในช่วงที่ไข่แบบ ไปอ่าเดินทางไปนิวเจอร์ซีย์ นิวเจอร์ซีย์นิวยอร์กอะไรแบบเนี้ยอืม ก็ไปอยู่ตรงนั้นมาประมาณ สามสี่ วัน สี่ วันเออนะก็เพิ่งกลับมานะทีนี้มาดูพลังงานกันนะคะ Energy นี้เป็นของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มังกรถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกับมังกรก็มาดูคลิปนี้รวมถึงชาวสองด้วยนะคะทุกคนก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้กันตรงนี้ใครจะมีช่องทางให้ติดตามแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่ง wallpaper เสริมดวงสวยๆฉ่ำๆนะคะอ่าแล้วก็การดูดวงส่วนตัวมันจะเป็นโปรด่วนโปรหลักโปรเสริมอะไรก็ว่าไปจะเป็นการแอดไลน์ที่ K H A I D O Z K H A I D O Z ไลน์ไข่มีไว้ให้ นะขอความกรุณาสำหรับผู้ที่แอดมาถ้าแอดมาแล้วแบบพี่คะยังไม่พร้อมค่ะอะไรอย่าแอดมาอย่าเพิ่งแอดมาเพราะว่าไข่อะไข่จะมีการเคลียร์ไลน์แล้วก็คือถ้าใครที่แอดมาแล้วแบบว่าเฮ้ยแบบ ไม่พร้อมค่ะหรืออะไรเหมือนคล้ายๆกับว่ากะเอาไลน์ดองไว้ก่อนแล้วไม่รู้จะจองเมื่อไหร่ยังไงคือไข่จะไข่จะต้องเคลียร์แล้วบล็อกนะคะเพราะฉะนั้นคือถ้ายังไม่มั่นใจหรือยังไม่ชัวร์จริงๆอย่าเพิ่งแอดมาแนะนำแบบนี้เลยอย่าเพิ่งแอดมา ขอความกรุณาผู้ที่แอดมาคือคุณพร้อมพร้อมไม่ว่าจะเป็นพร้อมจองคิวดูดวงก็ว่าไปพร้อมจะสั่งวอลเปเปอร์ก็ว่าไปนะเออทีนี้อ่ะมาดูพลังงานกันหน่อยซิว่า energy ของมังกรเนี่ย ขอดูพลังงานความรักของมังกรในช่วงนี้หน่อยค่ะพลังงานความรักของพวกคุณเป็นยังไงพวกคุณรู้สึกยังไงเกี่ยวกับความรักนะพลังงานความรักของมังกรตอนนี้เป็นอย่างไรดูหน่อยสิ พลังงานอืม คนนี้ใครเนี่ย อืม พลังงานความรักของชาวมังกร พลังงานความรักของชาวมังกรในช่วงนี้พลังงานมังกรเนี่ยเป็นอย่างไรพวกคุณรู้สึกยังไงเกี่ยวกับความรักนะคะ ดวงความรักของมังกรเป็นยังไงขอดูหน่อยสิ ว้าว ดวงความรักของมังกร ดวงความรักของชาวมังกร ดวงความรักของชาวมังกรนะคะตอนนี้พวกคุณดวงความรักของมังกรเป็นยังไงพวกคุณรู้สึกยังไง ที่เกี่ยวกับความรักของชาวมังกรตรงนี้นะขอดูหน่อยสิอือฮึ ความรักของชาวมังกร ความรักของชาวมังกร ตอนนี้พลังงานชาวมังกร ความรักของพวกคุณเป็นยังไง พวกคุณรู้สึกไงนะคะ ความรัก ว้าว ว้าว ไพ่พลังงานมีสิบถ้วยด้วยค่ะ ต้องบอกงี้นะ ไข่เป็นคนหนึ่งที่มีชาร์ตในราศีตะวันตกแบบมังกรนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยใครที่เป็น energy ของพวกครอบครัวอะไรแบบเนี้ย มันจะมีพลังงานที่มีความสุขอยู่ตรงนี้สำหรับมังกรบางท่านที่มี energy อย่างเช่นคุณเป็นครอบครัวกับใคร หรือเป็นช่วงใกล้ๆแบบนี้ที่พลังงานของคุณ ถ้าสมมติอย่างเช่นคุณเป็นคนโสด คุณอาจจะยังไม่ได้เป็นครอบครัวหรือไม่ได้เป็นฝั่งเป็นฝากับใคร energy พลังงานของไพ่สิบถ้วยมันหมายให้กับว่าโมเมนต์แบบนี้ก็ไปมีความสุขกับครอบครัวก่อนอะไรแบบนี้ด้วย แต่ถ้าใครที่เป็น energy ของมังกรที่คุณแบบมีมีคู่ชีวิตมีแบบเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว energy แบบนี้มันหมายถึงการมีโมเมนต์ที่มีความสุข อืม energy ดีนะ พลังงานดี พลังงานมี energy ที่เป็นพวกมังกรเกี่ยวกับต่างประเทศด้วย เออ อืม ไพ่ถือว่าโอเคค่ะ ไพ่มี energy มีสามเหรียญ ที่ L เอ่อ The Emperor ห้าดาบแปดไม้เท้าแปดเหรียญ ไข่มีความรู้สึกว่าไพ่ในลักษณะแบบนี้ มันมีคนที่เป็นมังกรที่มีแบบอยู่ในโมเมนต์ที่แบบโอเคก็บางท่านก็มีความสุขได้ เออ ไม่ได้ถึงกับว่าแบบ เออเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงโมเมนต์ที่ความรู้สึกมันแบบเสียใจหรือใช้ชีวิตแบบทุรนทุรายอะไรมากนะกับความสัมพันธ์ ทีนี้ energy ตรงนี้นะคะ พลังงานมีคิงถือไม้เท้า ที่สำคัญมีไพ่หกไม้เท้าด้วย อะไรอะ ใครมีความรู้สึกว่า energy ตรงนี้บางท่านเป็นชาวธาตุดิน มังกรที่ดีลกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อืม หรืออีกในหนึ่งคือพลังงานแบบนี้ มันมีอ่าตัวละครสำคัญตรงนี้ที่เป็นบุคคลสำคัญในชีวิตของชาวธาตุดินตรงนี้ค่ะ โดยไพ่อิทธิพลคิงไม้เท้าตรงนี้ เออ แล้วก็ต้องบอกตรงว่า มังกรในช่วงแบบนี้เนี่ย คุณจะมีเหมือนคล้ายๆกับความสำเร็จบางอย่าง อาจจะเป็นบางท่านที่เป็นมังกรที่แบบไปเด่นกับในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าการงานก็ได้ ในเรื่องอื่นๆหรือในเรื่องของความสำเร็จอะไรที่ตั้งเป้าหมาย หรือในเรื่องของอ่าความสำเร็จในเรื่องของการงานอะไรแบบนี้ได้ด้วย เออ ด้วยอิทธิพลแบบนี้ แล้วก็ energy ไพ่ตรงนี้มีมังกรบางท่านที่มีความเป็นผู้นำสูงอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เออ แล้วก็ไม่ว่ายังไงตรงเนี้ย ไม่ว่ามังกรบางท่านน่ะ คุณไม่ว่าจะเป็นการที่ในชีวิตประจำวันของบางท่านตรงนี้คุณทำอะไรอยู่ก็ตาม ตรงนี้มันจะมี victory หรือชัยชนะอยู่ตรงนี้ค่ะ อืม มีใครที่อยากจะชนะ ใจชนะในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณด้วยตรงนี้ เพราะไพ่มันมีลักษณะที่มี victory อยู่ตรงนี้ อืม มีพลังงาน energy ที่เป็นอ่า king ไม้เท้าด้วยใครกันนะคนนี้ มีใครบางคนที่เหมือนคล้ายๆกับมีความสนใจต่อตัวพวกคุณชาวมังกรตรงนี้บางท่านด้วยนะ อืม คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนเก่งหรือเป็นคนที่มีบุคลิกที่ดูดีหรือดูสวยดูหล่ออะไรในมุมของพวกคุณก็ว่าไปหรืออีกในนึงคือ พวกคุณอาจจะเป็นมังกรที่คุณดีลกับใครที่แบบว่าคุณมีใครในชีวิต ที่เกี่ยวพันกับในแง่ของความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตาม มันจะมีบางคนที่ใครบางคนที่เป็นมังกรเกี่ยวพันกับพวกคนที่แบบ เก่งๆ คนที่ เขาเรียกว่ามี skill กับอะไรบางอย่าง หรืออาจจะเป็นตัวพวกคุณที่มี skill อะไรบางอย่างได้ด้วย หรือพวกคุณเกี่ยวข้องกับใครที่มีความเก่งมี skill หรือเขาเรียกว่ามีความ success กับอะไรบางอย่างในชีวิต มันเป็นมังกรที่ดีลกับใครที่มีสถานะแบบนี้ได้ หรือเป็นมังกรที่เป็นตัวพวกคุณเองที่มีความ success กับอะไรบางอย่างในชีวิตด้วย อืม หรือกำลังจะมีความ success ที่เกิดขึ้นเข้ามาได้ในช่วง moment ของไพ่แบบนี้ อืม เพราะว่าพลังงานต่างๆ ไม่จำเป็นต้องเกิดในกรกฎาเสมอไปนะคะ ทีนี้ energy ตรงนี้ไพ่ของคุณมีพลังงาน มีแปดดาบ มี energy มีไพ่สองถ้วยด้วยอะคือไข่ต้องบอกตรงว่าไพ่ไพ่ในวันนี้จริงๆแล้วอะ มันติดแค่พลังงานแค่ไพ่แปดดาบเท่านั้น แต่ energy อื่นๆเป็นไพ่ที่สวยมากเลย สวยมาก คือบางครั้งต้องบอกอย่างนี้ว่ามังกรบางท่านอะบางคนคุณอาจจะมีสถานการณ์ความรักบางบางครั้ง บางช่วงบาง moment คนเรามันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะทุกข์ไปทุกวันหรือแย่ไปทุกวันนึกออกปะคะ มันมีทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งดี บางวันดี บางวันทะเลาะ บางวันดี บางวันเศร้า บางวันดี บางวันไม่ดีคือแล้วแต่ ทีนี้ energy ตรงนี้มันจะมีมังกรบางท่านที่รู้สึกถึงความแบบ um, struggling ในเรื่องบางอย่างของชีวิตได้ เช่น บางคนอาจจะเป็นในในเรื่องเกี่ยวกับ ความรัก ในเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับใคร พลังงาน energy ตรงนี้มีใครบางคนที่ รออะไรบางอย่างที่สามารถที่จะ ไพ่แบบนี้หมายถึงถ้าใครที่เป็นคู่รักของมังกรกับบางท่าน แล้วรอการคืนดีกันไพ่แบบนี้หมายถึงไพ่ของการคืนดีได้ด้วย อืม แล้วก็ที่สำคัญคือต้องบอกว่า energy แบบนี้มันเป็นไพ่ศาสตร์ของเขาเรียกว่า ดวงมังกรบางท่านตรงเนี้ย มันเป็นไพ่ที่มีในเรื่องของ partner หรือกัลยาณมิตรที่ดีอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะสำหรับบางท่าน อืม ทีนี้ไพ่สวย เออไพ่สวยทีนี้ไหนมาดูไพ่ energy ของ ความรู้สึกของ soulmate ของพวกท่านหน่อยสิ ขอดูความรู้สึกของ soulmate energy ตรงต้องบอกตรงว่ามันมีมังกรบางคนมีมังกรบางคนที่บางทีแบบมี moment ที่คุณอึดอัดกับสถานการณ์บางอย่างได้ด้วย หรืออีกในหนึ่งคือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้มังกรบางท่านรู้สึกอึดอัดอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ อืม แต่ทีนี้ไพ่ตรงนี้ต้องบอกตรงว่า energy อ่ะมันมีแต่ไพ่ที่มันแบบค่อนข้างสวยๆ เพราะฉะนั้นไข่ไม่ค่อยกังวลสักเท่าไหร่ energy ตรงนี้ขอมาดูไพ่ความรู้สึกของ soulmate ของมังกรหน่อยนะคะ soulmate ของชาวมังกรรู้สึกอย่างกับพวกคุณ soulmate ของชาวมังกรรู้สึกยังไงกับพวกคุณ soulmate ของชาวมังกรรู้สึกยังไงกับพวกคุณ soulmate ของชาวมังกรรู้สึกยังไงกับพวกคุณ soulmate ของชาวมังกรรู้สึกยังไงกับพวกคุณ Oh my god ว้าว soulmate ของชาวมังกรรู้สึกยังไงกับพวกคุณ soulmate ของชาวมังกรรู้สึกยังไงกับพวกคุณ ว้าว เฮ้ย ทุกคนมีไพ่ Devil ด้วยใครมีความรู้สึกว่ามังกรบางท่านเป็นพวกแบบว่า มังกรที่ดิวเกี่ยวพันกับรักเกี่ยวพันกับใครที่มี energy toxic มาได้อยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะอย่างสมมติว่าอย่างเช่น อย่างเคสของใครอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้พยายามอธิบายให้เห็นภาพนะ อย่างเช่นไข่กับสามี ไข่กับสามีเป็นคู่รักที่เราเป็นปัจจุบันของกันและกัน แล้วเราก็เป็นอดีตของกันและกันด้วย นึกออกปะคะ เป็นทั้งปัจจุบันอดีตแล้วก็อนาคตอะไรแบบเนี้ย เออ มันมี energy ของพลังงานมังกรที่เกี่ยวพันกับใครในชาติแบบนี้ด้วยแล้วก็ต้องบอกว่าบางท่านตรงนี้อาจจะเหมือนคล้ายๆกับมีสถานการณ์ toxic ใน relationship ที่เกิดขึ้นมาได้หรือรวมถึงในปัจจุบันแบบนี้ได้ด้วย ทีนี้ไข่ต้องบอกตรงนะ มีใครที่เช็คคุณมากๆเลย มีใครที่มีความรักให้มังกรอยู่ตรงนี้มากๆเลย เออ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามนะ ไพ่มี energy มีพลังงาน justice มังกรบางท่านนี้อาจจะดีลกับพลังงาน ชาวราศีธาตุไฟ ชาวราศีธาตุลมตุล ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน หรือชาวราศีพฤษภได้ อย่างเช่น อย่างกรณีของของไข่ก็จะเป็นชาวมังกรดีลกับสามีพฤษภ ที่สำคัญคือจะบอกงี้นะว่าไพ่ของคุณมันมี energy ของไพ่เซตแรกมาด้วย energy ที่สวย โดยมีไพ่ที่เป็นพวกหกไม้เท้า มีไพ่ที่เป็น energy แบบ สองถ้วย แล้วไพ่ในกองมีสิบถ้วยด้วย ไพ่แบบเนี้ยมันเหมือนคล้ายๆกับเป็น moment ของเรื่องดีๆ หรือข่าวดี หรือใครที่มองเห็นถึงความสำคัญของคุณในลักษณะที่แบบว่า คนคนนี้คือคนที่ฉันอยากจะทำให้รักนี้เป็นเป็นรักที่ ถูกต้อง มีอะไรที่ควรจะทำและข้อควรจะหมายให้กับว่า Pay back หรือเหมือนคล้ายๆกับว่า พวกเขาเหล่านั้นจะรู้สึกได้ถึงการที่ชาวมังกรบางท่านตรงนี้ deserve love หรือ deserve อะไรที่ดี I deserve better you deserve better อะไรแบบนี้คือมีพลังงานแบบนี้ ที่สำคัญคือ energy แบบนี้ใครจะบอกเลยว่ามันมีใครตรงนี้ที่ต้องการที่จะให้พวกคุณเหมือนแบบว่าได้รับความยุติธรรมหรืออ่าได้ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดของความรัก เออ แล้วก็ที่สำคัญไพ่มี energy แบบนี้ด้วยเด็กถือดาบ คือต้องบอกว่ามีใครตรงนี้ที่ส่องพวกคุณและเช็คพวกคุณมากๆ spy มันเป็นไพ่ spy craft ที่สุดในของในบรรดาของไพ่ทาโร่ทั้งหมด energy ตรงนี้มีใครตรงนี้ที่ส่องพวกคุณมากๆ เช็คพวกคุณแบบ heavily checking up checking on you spy on you นะคะ energy มีไพ่ Hierophant เป็นไพ่พฤษภต้องบอกอย่างนี้ว่าไพ่ในวันนี้ของคุณมี energy ของไพ่ความรู้สึกที่มีทั้ง justice และก็มาทั้ง Hierophant ต้องบอกว่า energy ของสองใบนี้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะไปในทางที่มีลักษณะเกี่ยวข้องเช่น ศาสนาแล้วก็ legal ได้ด้วย แล้วมันเป็นไพ่ที่สะท้อนถึงอะไร มีใครบางคนตรงนี้ที่เป็น soulmate ของมังกรมาท่านตรงนี้ เห็นถึงความสำคัญ เห็นถึง solid relationship หรือเห็นถึง long term relationship กับพวกคุณแบบที่เหมือนแบบ บางท่านมองไปถึงลักษณะของแบบ uh, spend spend spending my life with you forever อะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนแค่ใช้ชีวิตกับเธอกับฉันกับเธอใช้ชีวิตด้วยกันแบบตลอดตลอดไป เป็นเหมือนคล้ายๆกับคนที่เป็น the one หรือเป็นหนึ่งเดียวกัน ไพ่พวกแบบนี้เป็น energy ของการที่มีใครอยากจะเป็น long term กับมังกรบางท่านตรงนี้ หรืออีกนัยหนึ่งคือ เป็นมังกรบางท่านตรงนี้ที่มีเกณฑ์มีข่าวดีรออยู่ อืม มีข่าวดีรออยู่ เพราะมันเป็นไพ่ที่มีพวกไพ่ศาสนาและไพ่ legal แบบนี้ด้วย ทีนี้ energy ตรงนี้ไพ่ King ถ้วยมาขยายอยู่บนสองถ้วย มีใครตรงนี้ที่รักพวกคุณมากๆค่ะ คือไม่ว่าพวกเขาจะแสดงออกมากหรือน้อยยังไงก็ตาม นะ ไม่ว่าพวกคุณจะรู้ตัวหรือไม่ยังไงก็ตาม มีคนตรงนี้ที่เป็น soulmate ที่เป็น the one ของมังกรตรงนี้รักพวกคุณมาก และที่สำคัญพลังงานแบบนี้บางทีมันอาจจะเป็น มนุษย์ <laughs> มนุษย์จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ มันเป็นมนุษย์บางคนที่บางทีแบบ อาจจะรู้สึกรักมากๆ แต่บางที การการกระทำคำพูด การประพฤติตัวหรืออะไรหลายอย่างบางที พวกคุณอาจจะไม่ได้แบบว่า รู้ทั้งหมดว่าจริงๆแล้วพวกเขาแบบ deeply in love หรือ deeply แบบ um, have passionate มีความรู้สึกที่มันแบบลึกซึ้งหรือเป็นรักที่มีให้กับพวกคุณมากๆอยู่ตรงนี้ อืม นะคะ มันมี energy อยู่ตรงนี้มากๆ ต้องบอกเลยว่าไพ่ขยายในไพ่ของความรู้สึกมาทับอยู่ข้างบนไพ่สวยๆของเซตแรกของพวกคุณแล้ว Energy สวยมากเลย อืมนะโอเคเรียบร้อยนี้เป็น Energy ของมังกรในคลิปนี้นะคะ ถ้าใครต้องการจะดูพลังงานเต็มๆที่เป็นอย่างเช่นพลังงานส่วนตัว อย่างเช่นใครเป็นชาวมังกร ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวลัคนาหรือราศีหรือจันทร์ดาวศุกร์แล้วบางทีบางคนคุณอาจจะลิงก์กันพลังงานเหล่านี้ แล้วคุณอยากจะดูแบบ ลึกลงไปหรือเจาะเป็นคำถามของพวกคุณดูไพ่พลังงานส่วนตัวของพวกคุณ จะต้องมาดูที่ไลน์ของใคร เค เอช ไอ ดี โอ แซด จองคิวดูดวง หรือใครที่ต้องการจะสั่งวอลเปเปอร์ก็ทักมาที่ไลน์ของใคร เค เอช ไอ ดี โอ แซด นะคะขอความกรุณาสำหรับผู้ที่แอดมาขอคนที่พร้อมจองจริงๆ ถ้ายังไม่พร้อมจองอย่าเพิ่งแอดมานะ เพราะว่าใครที่แอดมาแล้วยังไม่พร้อมไข่จะบล็อกออกทันทีค่ะ มันทำให้พวกคุณจะเสียโอกาสด้วยถ้าในอนาคตอยากจะมาดูแต่ว่าเหมือนแบบไม่รู้จะดูเมื่อไหร่อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าไข่จะต้อง เคลียร์ออกทันที อืม นะอ่ะโอเคเรียบร้อยขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย